ก็เนื้ออย่างเงี้ยแล้วพี่จะให้ผมเอาเนื้อไหนให้เนี่ยเขากรีดดูเมื่อกี้เนี่ยหนังรถท้ายรถคันเมื่อกี้เลย
มันก็เนื้อเดียวกัน
เนี่ย เออ มันไม่ใช่เนื้อนี้มันก็อย่างเงี้ยแหละมันก็อย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าทุเรียนมันเต็มที่ได้แค่นี้ไง
สาธุ <laughs> วังน้ำเขียวเวลานี้ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2568 เวลา 8:07 น.กำลังจะลงเขา เขาปัก ออกจากวังน้ำเขียวกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่กบินทร์บุรี บรรยากาศดีมาก ข้างทาง หมอก ใครมาเที่ยวเขาใหญ่ รับหมอกเต็มๆ โอเคครับ ลงเขาแล้ว จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2568 นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปนี้เมื่อไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็วิ่งไปเอาทุเรียน แบบว่ามันวิ่งรถตลอดครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปเมื่อไหร่ อาจจะลงช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะครับ พอได้เป็นแนวทางเนาะ วันนี้ผมกำลังจะไปจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวไปเอาทุเรียน พอดีสั่งทุเรียนไว้ตัน5แล้วก็มีลังด้วย เดี๋ยวเอาลังไปใส่มังคุดมาสัก55ใบนะครับ ก็รอบนี้จะได้ทั้งทุเรียนแล้วก็ทั้งมังคุดนะ มังคุดก็โดยรวมอยู่ประมาณน้ำหนักอยู่ประมาณตัน2ทุเรียนตัน5อันนี้ก็จะเป็นรถแคปนะครับ รถผมเป็นรถแคปแล้วก็ใส่ครอบสูง คิดว่าแบกน้ำหนักอยู่ประมาณ2ตันกว่าๆนี่ถือว่าโอเคละ แต่ว่าช่วงล่างของผมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่จบ <laughs> อ่ะ นอกเรื่องไปเยอะแล้ว ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปจันทร์นะ เดี๋ยวพาทุกคนไปซื้อทุเรียนดีกว่า ช่วงนี้ทุเรียนราคาไม่แพงนะครับ ทุเรียนราคาถูก เบอร์ ABC ก็ตอนนี้ราคาโลละ 90 บาทเอง ราคาไม่แพงเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทุเรียนที่ผมได้มาเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ก็มาถึงสวนทุเรียนละ พอดีผมสั่งเป็นเบอร์ตกไซส์สวยเอาไว้นะครับ เห็นไหม พื้นของกลมดีครับ กลมดี แต่จะเป็นหนามจีบ ผมก็บอกว่าไม่ซีเรียสครับ เจ้าของเขาบอกว่ามันเป็นพื้นหนามจีบนะ ผมก็ตอบไปว่าไม่ซีเรียส ขอแค่เนื้อแก่นะ หนามจีบผมไปได้ เพราะว่าเราไปแกะขายเนื้อเนี่ย ภู4ภู5ภูเต็มๆเลยครับ สวยมากนะ สวยเลยก็ทรงประมาณนี้ ทรงถือว่าผ่าน สวย แต่ว่าหนามเนี่ย ผมมองว่ามันจะมีแบบ หนามพี่หนามน้องรวมๆกันอยู่ ถ้าอย่างเนี้ยผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะ ช่วงนี้มันก็จะดูยากๆหน่อยนะครับ ยิ่งหนามจีบยิ่งแล้วใหญ่เลยสำหรับผมนะ ผมดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อันนี้ต้องบอกตรงๆ แต่อันนี้ก็ ผมมาเคาะไล่เช็ค เสียงมันไม่ลง ผมก็เลยเจาะดูนะครับ แทบจะขาวเลย เนี่ย แล้วก็อันนี้อีกลูกนึง ส่วนอันเนี้ย ส่วนลูกนี้คือ เนื้อแก่ นะครับ เนื้อแก่ของเขา สีจะเข้มกว่าในกล้องนิดหน่อย เดี๋ยวพาไปดูสีแบบจริงๆกันสักหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าเขาตัดทุเรียนอ่อนอีกแหละนะครับ สีก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือเนื้อหนึ่งของเขานะครับ ชุดนี้นะ แต่ว่าไอ้2ลูกเนี่ยที่ผมเจาะคือ มันใกล้เคียงกับทุเรียนขาวเลย ก็ ผมซื้อน้ำยามาชุบกันท็อปเรียบร้อย เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน เนี่ยนะ ฝนเพิ่งจะตกไป ตกทั้งวัน น้ำยาผสมไว้แล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่าผมเบรกไว้ก่อน ทำไป 2-3 ลูก ชุบไปแล้ว 2-3 ลูก เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนครับ รอให้พี่เข้ามาดูก่อน ว่าจะยังไง เพราะว่าของแบบเนี้ย พื้นเนื้อนี้ผมไปไม่ได้นะ เราไปขายให้คนไทยครับ ทรงเนี่ยไม่ติเลย แต่ว่าเนื้อ นี้น่าจะไม่ผ่าน อันนี้ก็ ขั้วก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนมันตก อันนี้จะเป็นสีเนื้อลูกที่3นะ ที่ผมเจาะ เพราะว่า2ลูกแรกอันนั้นน่ะอยู่ข้างกัน ลูกแรกเนื้อ1 ส่วนลูกที่2ก็จะเป็นเนื้อสีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่3 <coughs> ลูกที่3ก็มันน้ำหนักมันก็ไม่ค่อยจะหนักมากนะ แต่ว่า ดูจากร่องมันก็เหมือนจะแก่แล้ว แต่ว่าด้วยความเป็นหนามจีบนะครับ ผมก็ดูไม่ค่อยเก่ง แต่ว่ามันก็จะเป็นมีความเขียวสะท้อนอยู่นะตรงร่องเห็นไหม อันนี้ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นทุเรียนในร่มหรืออะไรประมาณนั้น ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีแดดด้วย ผมก็เลย ลองมองโลกในแง่ดี แต่ก็กันไว้คือเจาะเช็คเนื้อ สีได้แค่นี้เอง มันยังอีกหลายวันนะครับ น่าจะ เป็น10วันน่ะ ผมว่านะ สีถึงจะเข้าเนื้อหนึ่ง ยิ่งสภาพอากาศแบบนี้ ครึ้มๆ ไม่ค่อยมีแดด แล้วก็ฝนตกทุกวัน สีก็จะอยู่ประมาณนี้ สีนี้ผมว่าไปไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าลูกสวยดีครับ เนี่ยมีแอบเป็นท็อปปลายหนามด้วย ตอนนี้ผมก็ <laughs> ขนของขึ้นรถละ เดี๋ยวรอเคลียร์กับพี่เขาก่อน พี่เขาจะว่ายังไง ก็ไม่ไหวครับ ชุดนี้ไม่ไหว คิดว่าน่าจะต้องหนีลงใต้แล้วมั้ง ทางจันทร์ช่วงนี้ อันตรายอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็รอมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้ว ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเอายังไงนะ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมา แบบนี้ผมว่า รอไปก็เสียเวลานะครับ มันไปไม่ได้ จะมายัดเยียดให้เราคัดเอามันก็ไม่ไหวนะครับ พื้นของมันพื้นเดียวกัน จะให้คัดยังไงไหว คือถ้าเกิดว่าหลุดก็คือหลุดเลยนะ เพราะว่ามันพื้นเดียวกันครับ มันอาจจะมีแบบน้ำแก่ อย่างเงี้ยอาจจะได้ แต่ว่ามัน นะครับ อย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าไหวนะ มันมีแหละ ผมว่ามันต้องมีเยอะแหละ <laughs> แต่เราก็ดูไม่ค่อยเก่งจะให้คัดก็ไม่ไหวนะครับ มันต้องเป็นพื้นแก่จริงๆ มันถึงจะเอาได้ ถ้าผม ขี่รถออกไปเลยจะผิดไหมเนี่ย เนี่ยผมรอที่ผมรอคือจะรอรับผิดชอบ3ลูกนี้ที่ผมเจาะ แต่ถ้าจะให้ผมเอาเนี่ย ผมตอบตรงนี้เลยว่า ไม่ไหวครับ เอาไม่ได้ แต่พี่เขาโทรมาเนี่ยเหมือนกับจะให้เอานะ เพราะว่า พี่เขาบอกว่ามันกินหวาน เขาถึงตัดมา คือเนื้อดิบมันหวาน แต่สภาพนี้มันอย่างเดียวครับ แป้งมานะ แต่ว่าสีไม่มา มันอย่างเดียว แต่ลูกเนี้ย มันนำแล้วก็หวาน มีหวาน อันนี้คือเอาได้ แต่อันเนี้ย2ลูกหน้าคือเอาไม่ได้ แต่ ผมว่า มันน่าจะพื้นเดียวกันนะ เห็นไหม ไม่น่าไหว ก็เดี๋ยวรออีกสักหน่อยแล้วกันครับ ถ้าพี่เข้ามายังไงเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะต้องอัดเสียงไว้ ไม่กล้าถ่ายหน้านะครับ เดี๋ยวจะอัดเสียงไว้ ว่าพี่เขาจะพูดในทำนองไหน ตอนนี้ก็เกือบจะ6โมงแล้วนะครับ ผมมาถึงตั้งแต่ บ่าย3โมงนะ เดี๋ยวผมออกไปหาอะไรกินดีกว่า เบื่อละ <laughs> ก็เพราะว่ารอไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ทุเรียนมันเนื้อมันไม่สวย ก็เดี๋ยวถ้าพี่เขาจะให้รับผิดชอบยังไง ผมคิดว่าเดี๋ยวผมโอนมาให้ดีกว่า เพราะว่าลูกที่ผมเจาะ3ลูก เนื้อมันก็ งั้นๆน่ะ เนื้อดีอยู่ลูกเดียว อีก2ลูกคือเนื้ออ่อนนะครับ เขาก็ทักมาว่าเดี๋ยวจะถึงแล้ว เดี๋ยวจะมาแล้ว ตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่4โมงเย็น นี่ก็นี่ครับ 5:40 ไปดีกว่า ที่จริงผมสั่งมังคุดกับพี่เขานะครับ คือพี่เขาไม่ได้ทำมังคุดนะ แต่ว่า เขาสั่งแผง รู้จักเอาไว้ให้ ก็น่าจะแบบ กินส่วนต่างสักโลละบาท2บาทเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าจะรอเพราะว่าเราก็อยากจะรักษาคำพูดนะ แต่ว่ารอนานขนาดนี้ มันอึดอัดนะครับ มันไม่ใช่ที่ตัวเองนะ บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มารอ มาซื้อทุเรียนเขาก็ไม่ใช่ เพราะว่าทุเรียนมันเนื้อไม่ดี เดี๋ยวออกไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวยังไงเราค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ
กรีดให้เขาดูหน่อยนะ
อย่างนี้แหละ
สีใสกว่านู่นเนี่ย
ไม่ใส่แล้ว
บาดดีๆมีดผมพัง
มันปาดภูใหญ่เลย
อ๋อโดน
ขาอีกเย็บอีกอย่างนี้
พื้นมีโดนพื้นอีก
โอ้ย เนื้อนี่เอาก็จบแล้ว
เนี่ย เนี่ยก็มันก็ได้แค่นี้ครับเนี่ย
ไม่นะนู้นน่ะเปลือกหนากว่านี้ด้วย
กินดูเลยหวานป่ะให้เขาดูลองดูดิ
มันจ้องติดเลย
อันนั้นน่ะมันติดอะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะสุกแล้วมันจะไม่อร่อยนะสุกแล้วมันก็หวานมันเหมือนกันนั่นแหละ
ถามไอ้พวกนี้กินมาทุกคนเมื่อวานอ่ะกินมาสุกอ่ะ
เลยว่า
เย้ก็ขึ้น
จบ
ก็กินกันมาทั้งนั้น
ใช่ไหมเฮีย
มันไม่แก่มันตัดไม่ได้แล้วครับลงมันไม่เปิดแล้วตอนเนี้ยมันเหลือแค่ไม่กี่ลงไง
ว้าเล่ม แต่มึงยัง
ไม่งั้นผมไม่กล้ารับประกันหรอกถ้ามีปัญหาให้เอากลับไปเลย
ngay à đâu là
อันนี้หวานกว่า อันนี้รสชาติได้
กันเขาเรียนตุ่มหมูแล้ว
ว่า
เรียนตุ่มกัดหมู <laughs>
ไม่มัน
สงสัยลูกไหนกรีดดูเลยก็ได้ครับ
อันนี้รุ่นเชือดแดงอะผมเอามา
ขีดมามันก็สีเนื้อพื้นเดียวกัน
นี่รุ่นลังเลย รุ่นลังสุดเลย
เพราะว่าชุดนี้
สีที่ในสวนนี่นะ
มันก็ไม่ต่างกันนี่เลยนะ
ได้สีนี้
แต่มันสีมันจะ
มัน
ต่างกันนิดนึง
มันไม่ใช่ทุเรียนช่วงร้อน
พี่ทุเรียนอ่ะปีเนี้ยเอ้ยไม่ใช่คือฝนมันตกทุกวันยังไงอ่ะมันไม่ใช่ทุเรียนแบบที่จะสีแป๊ดเพราะนั้นเพราะมันยังไงแดดมันไม่ออกโคนมันชื้นทุกวัน
ใช่
มันไม่มีสีแป๊ดแน่นอน
มันจะ
เต็มที่ก็ได้แค่เนี้ย
แค่มันต่างกันแค่นิดเดียวเอง
ลูกไหนสุกวะเรียบอยู่ข้างในอะที่เคาะเมื่อกี้ ขีดให้เขาดูลูกสุกอีกก็ได้
ทุกนี่
ไม่สุกฝั่งนี้
อันนี้ข้อรวมเหรอ
สุกแล้วนะ
ถูก
ดูลูกนั้นเลยก็ได้ครับเนี่ย เมื่อวานไว้เมื่อวานคืนเดียวเนี่ย
เนี่ยนี่ก็ไปได้แล้ว แต่ว่ามันแค่มันต่างกันนิดเดียวเอง
มันก็ผิดกันหน่อยเดียว
นี่
ใช่
ได้เลย
อันนี้ได้ แต่อันนี้มันไม่ได้
แต่อันนี้มันแค่มันต่างแค่นิดเดียวเอง
อันนี้มัน
อันนี้มันคนละแปลง
คนละเนื้อเลย
ใช่มันคนละแปลงกัน
อันเนี้ยมันสุกแล้วนะ
อันเนี้ยแต่เนี้ยมันสุกแล้วพี่
อันนี้เพราะว่าอันนี้มันสุกไง
สุกแล้วมันขึ้นแบบนี้เนี่ยแหละ สุกแล้วมันก็ขึ้นแบบนั้นนั่นแหละเพราะอันเนี้ยคือมาจากนี่ในนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยคืออยู่ตรงนี้ ทุเรียนแต่ละแปลงไม่เหมือนกันหรอกแต่ถ้าสุกแล้วได้แค่เนี้ยมันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกหน่อยนึง
ไปไหนกลับโลก
คุยกัน
เอ้ยอยู่ช่วยขึ้นทุเรียนก่อนดิ
เราก็คุยกันให้รู้เรื่องก่อน ถ้าถูกใจก็ เรียกดิ เรื่องแค่นี้แป๊บเดียว
ไม่เสียหรอกพี่เชื่อผมผมขายมาหลายคนแล้วแม่ค้าไม่มีใครเอากลับมาเคลมสักคนละ สุกก็ได้แค่นั้นแหละ ทุเรียนอ่ะนี่ก็มันก็เต็มที่แล้วครับไม่ถ้ามันแบบนี้มันไม่ได้ผมก็ไม่รู้มันจะเอาเนื้อไหนให้แล้ว นี่ก็เทียบให้ดูแล้วเนี่ยอันเนี้ยคนละแปลงเนี้ยกันเนี้ยก็เต็มที่เหมือนกันแต่เนี้ยมันจะดีกว่าอันนี้ไม่เถียงแต่นั้นอ่ะยังไงมันก็ไม่อ่อน ถ้าอย่างนี้อ่อนผมก็ไม่รู้จะ ว่าไงแล้วเนี่ย
อย่างนี้ก็ไม่อ่อน
เนี่ยจริงๆต้องกรีดภูใหญ่ เปิดภูใหญ่มันจะได้รู้ว่าสีมันเห็นชัดกว่าถ้าเราดูภูเล็กยังไงมันก็ไม่นี่แล้ว ไม่งั้นผมไม่พูดหรอกว่าถ้ามีปัญหาเอากลับมา ผมไม่ได้อยากจะยัดของหรือขายของอะไรขนาดนั้นเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะนี่ก็ใช้ได้นะ
อันนี้ใช้ได้เนี่ย
ไม่มีหรอกที่ไม่ดีอ่ะยังไงสุกมันกินได้หมดแหละพวกเนี้ยแต่เขาจะเอาสีนู้นสีนี้สีนั้นอ่ะ แม่ค้าเขาต้องเข้าใจคนสวนด้วยว่าบางทีอ่ะข้างในเขาเลือกไม่ได้ แต่ที่มันตัดออกมามันคือดีที่สุดแล้วครับ ถ้าไม่ดีผมก็ขายไม่ได้เมื่อวานชุดเมื่อวานผมขายหมดเลยไม่เหลือเลยเอาไปลงในแผงอ่ะ ในแผงเขาทำส่งตลาดเหมือนกันเขาก็ไม่ได้มีปัญหาว่า จะต้องเอา มันต้องแก่กว่านี้ต้องอะไรแบบเนี้ย ที่ไปเมื่อวานนะถ้าไม่ดีเขาก็ไม่เอาเขาส่งตลาดไทยส่งแม่ค้าต่างจังหวัดเหมือนกัน อันนี้ผม คุยกันแล้วผมก็เลยเลือกไว้ เก็บไว้ให้แต่ถ้าวันนี้ไปขายมันไม่ได้อย่างนั้นแล้ว ราคามันไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าผมก็ต้องมาแบกกลายเป็นว่าเบอร์สุดท้ายมันก็อยู่ไม่แค่ไม่กี่สิบบาทเนี่ยก็สุกแล้วเนี่ยเอาสุกให้ดูสุกแล้วเนี่ยได้แค่นี้เพราะเดี๋ยวยังไงพอมันสุกปุ๊บเดี๋ยวมันก็ขึ้นกว่านี้ ทุเรียนถ้ามันอ่อนไง กรีดไว้นานขนาดนี้มันขาวแล้วมันไม่ได้อยู่สีนี้หรอก เพราะพี่กรีดไว้ตั้งแต่กี่โมงอะบ่าย 3มั้งใช่ป่ะ
ใช่พี่ผมมาบ่าย 3
ประมาณบ่าย 3แล้วตอนเนี้ยเนี่ยผมมาดูใหม่มันก็ยังเป็นสีนี้อยู่เหมือนเดิมไอ้สุกวันนี้ที่กินกันก็สีดีกว่านี้หน่อยเดียวอันนี้ก็หนามจะใสๆเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้อ่อน สูตรก็เงานะหัว ร่องก็ยังดูเงาๆอยู่ แต่มันก็ไม่ได้อ่อน
ปกติผมไปส่งแม่ค้าผมไม่ได้ทำเนื้อนี้ไปอย่างน้อยๆก็ต่ำสุดก็จะเป็นเนื้อนี้แหละที่ผมทำ
เนื้อนั้นตอนนี้ก็หาไม่ได้ครับฝนตกขนาดนี้ เพราะว่าเขาไม่รอหรอกหนึ่งเลยถ้าแก่กว่านี้นะท็อปเข้าก็ขายไม่ได้อีก
ก็คือว่า
เนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย
จริงๆจริงๆมันก็เข้มกว่านี้ได้อีกแต่เขาไม่รอกันแล้ว
เนี่ยมันเริ่มแล้วเนี่ย เนี่ยพี่ดูดูนี่ มันเริ่มแล้วนะถ้านานกว่านี้นะลูกเนี้ยก็ไม่เหลือท็อปเข้าท็อปเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันยังอยู่ข้างในมันไม่ออกข้างนอกทุเรียนผมเนื้อเนี่ยที่ผมตัดไปอ่ะเนี่ยท็อปก็เข้า มันรอแก่กว่านี้มันรอไม่ได้แล้วไง เพราะยังไงอ่ะสีเนี่ยมันก็ขึ้นมันไม่ใช่ไม่ขึ้น มันไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอนไม่มีลงไปกว่านี้แน่นอน เพราะเนี่ยอันเนี้ยใกล้แล้วอันเนี้ยนะอันเนี้ยจะแก่กว่านั้นหน่อยแต่ตอนเนี้ยรอถ้ารอไปนะอีก2 วันท็อปขึ้นผมก็เสียหาย คนสวนเขาก็เสียหาย เขาแต่ว่าเขาไม่ได้มีใครตัดอ่อนตัดขาวแน่นอน เนื้อเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อสองแต่ว่า
ใช่พี่ เนื้อนี้มันไม่อ่อนมันไม่ขาว
มันเป็นเนื้อหนึ่งของช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนเนี่ยครับแต่ถ้ามันเป็นช่วงที่แห้งๆนะ ยังไงอะสีมันเข้มกว่านี้ มันเข้มกว่านี้เยอะเลย
อันนี้เนื้อสุก แต่ว่า ถ้าแบบนี้มันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะมันกินแล้วหวานมันเลย
อันนั้นก็หวานที่ผมกินเมื่อกี้ตรงนั้นอ่ะ
แต่อันนี้มันหวานมันหอมเลยนะสวนนี้ อันนี้คนละสวน แต่สวนนี้สวนหัวจีบ
เนี่ยอ่ะเนี่ยเขาออกไปเนี่ย ก็เนื้ออย่างเงี้ยถ้าพี่จะให้ผมเอาเนื้อไหนให้เนี่ยเขากรีดดูเมื่อกี้เนี่ยหนังรถท้ายรถคันเมื่อกี้เลย
เนี่ยมันก็เนื้อเดียวกัน
เนี่ย เออ มันไม่ใช่เนื้อนี้มันก็อย่างเงี้ยแหละมันก็อย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าทุเรียนมันเต็มที่ได้แค่นี้ไง แล้วสีนี่มันก็ผมว่าก็ว่าไม่ได้ต่างอะไรกับอันนี้เลยเนี่ยอันนั้นเลยเนี่ย อันนั้นมันก็คือสุกมันก็ได้แค่นั้นเอง
สุก
ฮัลโหล เออ เห็นแล้วก็ให้ก็ดูอยู่ก็เนื้อมันแบบนี้จะให้ ทำไง ก็ใช่เลย
ตอนนี้กลับมาถึงจังหวัดสกลนครแล้วนะครับ เมื่อคืนผมไม่ได้ทุเรียนนะแต่ว่าได้มังคุดมาแทนทีแรกผมก็กะจะไปหาเองนะครับอันนี้ก็คือมังคุดที่ผมสั่งเขาไว้ ไม่ได้ไปหาเองเดี๋ยวพามาดูทุเรียน เพราะว่าตอนที่ผมออกมาเนี่ยคือผมคิดว่าจะไปหาของเองแล้วครับ ก็คือทุเรียนเราตั้งใจจะไม่เอาอยู่แล้ว แล้วก็จะไปหาของเองทั้งมังคุดทั้งอะไรด้วยแต่ว่า มันติดตรงที่ว่าเราสั่งเขาไว้แล้วก็ไม่อยากจะผิดคำพูดนะ อันนี้คือทุเรียน นี่คือถ่ายกลางแจ้งนะครับสีกล้อง iPhone นะ ถ่ายกลางแจ้ง สีได้แค่นี้แหละ เจาะไปกี่ลูกก็สีเดียวกัน อันนี้จะเป็นลูกที่สุก อันนี้คือลูกสุกนะครับ เขาก็เอาไปใส่ไว้ในกองนะ จริงๆลูกสุกไม่ควรใส่ไว้ในกองนะควรจะแยกออก ไม่ควรขายให้เรา แต่อันนี้เขาใส่ไว้ในกอง หยิบออกมาจากกองแล้วก็มาเช็คดู ก็สีไม่สวย สีมันก็ได้ประมาณนี้แหละ คือทุเรียนชุดนี้ถ้าผมเอามามันก็จะเป็นปัญหาแบบปัญหาหนักมาก เราเอามาแล้วก็ปวดหัวอยู่ดี เขาบอกว่าเอาไปเคลมได้ ถ้ามีปัญหาไปเคลมได้แต่ผมรู้อยู่แล้วแหละพื้นของมาแบบเนี้ย สีเดียวกันทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราเอามาก็เป็นปัญหาอยู่ดี ยังไงเราเอาไปก็ ไปเคลียร์กันไม่จบมองหน้ากันไม่ติดอยู่ดี สู้ผม ผิดใจกันตั้งแต่ต้นเลยดีกว่าไม่ต้องเอาของมา ก็คือว่ามองหน้ากันไม่ติดก็แล้วกันไปเลย จะได้ไม่ต้องมาปวดหัวทีหลังเสียเวลาเราด้วยครับเวลาทำมาหากิน อันนี้จะเป็นต้นหลังบ้านของเขา เขาบอกว่าถ้าเอาสีนี้ไม่ได้จะไปเอาสีไหน เนี่ย ทุเรียนมันแก่แล้วมันไม่ใช่ทุเรียนอ่อน เม็ดก็แดงแล้วเนี่ยนะ จะเอาขนาดไหนอีกจะเอาแป๊ดขนาดไหนเขาบอกว่าฝนมันตกมัน หาสีแป๊ดๆไม่ได้หรอกเต็มที่ก็ได้แค่นี้แหละขนาดสุกยังได้แค่นี้เลย เขาก็บอกว่า บอกลูกน้องเขาไปตัด ต้นหลังบ้าน เนี่ยนะเขาบอกว่าอันนี้คือจะตัดวันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยที่เราเคลียร์ปัญหากันคือเคลียร์ไม่จบเขาบอกว่า เนี่ยมาดูส่วนนี้ขนาดส่วนนี้สียังได้แค่นี้เลย แต่อันนี้สีจะดีกว่านะ ผมก็เลยบอกว่า ถ้าได้แบบเนี้ยผมเอาได้สีมันดีกว่าแล้วก็แป้ง มันหวานเนื้อหวานนะครับเนื้อดิบหวาน ก็คือว่าผ่านไอ้ตัวเนี้ยผ่านผมว่าผมเอาได้เนี่ย แต่ว่าต้องเป็น เนื้อพื้นนี้ขึ้นไปนะครับไม่ ต่ำกว่านี้ก็เอาไม่ได้ ชิมอันนี้ผมชิมนะครับเนื้อดิบหวาน เขาก็บอกว่ามันก็ต่างกันแค่นิดเดียว <laughs> ต่างกันกับชุดนี้แค่นิดเดียว เดี๋ยวเอาไปบ่มสีมันก็ขึ้น สรุปแล้วผมก็ไม่เอานะครับเพราะว่า เขาบอกว่าเร็วๆพี่ถอยรถมาขึ้นของเลย จะได้ไปขึ้นมังคุดต่อเขารอแล้ว ผมก็ พูดอะไรไม่ออกครับก็เลยไม่ทำอะไรเลย ยืนหยิบยืนจับทุเรียนแล้วก็วางเพราะว่าจะพูดอะไรแรงๆก็ไม่ได้ลูกน้องเขาก็เยอะ คนเขาเยอะมากเป็น10 <laughs> ผมก็ไม่พูดอะไรไม่ถอยรถมา ก็คือเจตนาของผมก็คือว่าไม่เอา คือชัดเจนมากว่าไม่เอา สรุปแล้วอยู่เคลียร์ปัญหากันอยู่เป็นชั่วโมงครับชั่วโมงกว่าผมไม่เอารถมาขึ้นของเขาก็เลยเอาไปขายแผงเอง ก็ถือว่าจบไปก็จะทำส่งแม่ค้า คนไทยกินอะ จะมาทำส่งแบบเนี้ย <laughs> มันไม่ไหวไหม คนไทยมันกินไม่ได้หรอกครับ คือผมทำไม่ได้อะจะไปขายโลละ99เหรอ พวกชอบของถูกก็ เขาก็ชอบแหละเขาก็ซื้อแหละแต่ว่า สไตล์การขายของผมคือแบบเนี้ยผมไม่ขายผมไม่เอา คือไม่เอาขึ้นรถเลยอย่าว่าแต่ไม่ขายครับ ไม่ยอมเอาขึ้นรถ แต่ถ้าแบบเนี้ยมันหลุดมาเนี่ยสีแบบเนี้ยมันก็ยังพอไปไหวนะเราไปทำเป็นเนื้อหวานน้อยก็ยังได้ สรุปแล้วก็ เขาไปขายเองแล้วผมก็จบตัวที่ผมเจาะมาทั้งหมดเนี่ย คือ ผมเจาะเองก็ไม่กี่ลูกหรอกครับประมาณ3ลูก 3-4 ลูกนะ ที่เหลือเขาก็เจาะอันนี้เขาก็ตัดมาเจาะเอง อันนี้ผมก็ซื้อเข้ามา ก็จบปัญหากันไปครับเขาก็บอกว่าเขาเสียหายนะ เขาเอาของเอาไว้ตัดเสร็จแล้วเอาไว้ค้างคืนมันทั้งน้ำหนักหายแล้วก็มันเอาไปขายมันก็ไม่ได้ราคาเพราะว่าของค้างคืนแล้ว แต่ อันนี้เราลองมองกัน2มุมนะครับ ถ้ามุมของเขาคือเขาเสียหายนะ แต่สำหรับมุมของผมคือผมย้ำแล้วว่าก่อนที่ผมจะสั่งคือเนื้อสวยใช่ไหมพี่ เขาก็บอกว่าเนื้อสวยครับ ถ้าเนื้อสวยผมก็เอาสรุปแล้วสวยเรากับสวยเขามันคนละเรื่องครับมันต่างกันนะ โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ในคลิปนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายคลิปว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ดูกันว่าการซื้อทุเรียนเนี่ย ควรจะไปเห็นของก่อนดีกว่า ไม่ต้องแบบว่าหิวของมากแบบสั่งเอาไว้ ถ้าเราสั่งเอาไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาแบบนี้แหละเอาทางที่ดีเลยก็คือว่าไปเห็นของก่อนแล้วก็ค่อยสั่ง ถ้าไปไม่ทันก็เรื่องของเราแล้วเราไม่ต้องไปสั่งไว้ปล่อยเขาขายไปเลย เขาบอกว่าแก่ดีพี่แก่ดีตอนขายก็บอกว่าแก่ดีแหละตอนเราไปเห็นเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะแบบเนี้ยมันไปไม่ได้หรอก ถ้าเราจะมาขายให้คนกินน่ะ ไปไม่ได้ครับอันนี้เอาไปส่งโรงทอดดีกว่าผมว่านะ น่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าแป้งมันมีแล้ว สีมันไม่ได้ เนื้อดิบมันไม่ค่อยหวานแต่ว่ามันดีครับ มันอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคครับ EP นี้ผมขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ รอบนี้ได้มาแต่มังคุดกับทุเรียนเจาะ เดี๋ยวผมพักอีกสักไม่กี่ชั่วโมงแหละเดี๋ยวเย็นเนี้ยผมจะไปเอาเงาะ เพราะว่าเงาะใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เหลือนิดหน่อยที่เราไปเอามารอบที่แล้ว เหลือแค่นี้ โอเคครับขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ